เด็กๆหลับหรือยังนม
หลับแล้วค่ะ
ทำไมนมไม่บอกฉัน เรื่องมันกับแม่ของมัน
คุณไม่จำเป็นต้องรับรู้เรื่องที่ผู้ใหญ่ทำเอาไว้
แต่ถ้าฉันรู้ฉันก็คงไม่ปล่อยตัวเองให้โง่จนเป็นควาย เลี้ยงอีนางงูพิษไว้ใกล้ตัว จนมันมาแหวงกัดเอาแบบนี้
ใจเย็นๆนะคะ รอคุยกับคุณทานเธอก่อนเนียนเชื่อนะคะว่าคุณทานจะกลับมา ไม่มีใครรับได้หรอกค่ะถ้าถูกหลอก ครอบครัวของคุณออน จะอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก และอบอุ่นเหมือนเดิมนะคะ
เนียนมั่นใจได้ยังไง ว่าเขาจะกลับมา ถ้าเขาไม่กลับมา ถ้าเขารักมัน ก็ไม่ได้รักฉันแล้ว ที่สำคัญ เขากำลังมีลูกกับมัน ลูก ที่เกิดจากเลือดเนื้อเชื้อไขของมันนะ เป็นลูก แท้ๆของเขาที่ฉันมีเขาไม่ได้ ฉันมีเขาไม่ได้ แล้วถ้าได้เขาไม่กลับมา
จะกลับมานะคะคนดีของน้อง
ถ้าเขาไม่กลับมา ฉันจะทำยังไง ฉันจะอยู่ยังไง
คุณทาน วีขอโทษค่ะ อย่ามองวีแบบนั้นเลยนะคะ วีอาจจะเคยโกหกว่าวีเป็นใคร แต่วีไม่เคยโกหกเลยนะคะ เรื่องที่วีรักคุณ
แล้วคุณรักผมจริงๆเหรอ หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ย คุณแค่ใช้ผมเป็นเครื่องมือ เพื่อแก้แค้นอ่อนเขา
ไม่นะคะไม่จริงนะคะ วีรักคุณจริงๆค่ะ คุณจะกลับไปหาคุณออน ไปใช้ชีวิตกับคุณออนก็ได้นะคะ วิจะไม่โกรธคุณเลย ขอแค่คุณเชื่อวิอย่างเดียว ว่าวิไม่เคยคิดร้ายกับคุณออนเลยนะคะวิขอแค่นั้นได้ไหมคะ แล้ววิจะไม่ยุ่งกับชีวิตของใครอีก วิจะไม่เรียกร้องอะไรเลย วิจะเลี้ยงลูกของวิเอง วิจะเลี้ยงเขาให้ดี เพื่อให้คุณไม่ต้องผิดใจกับคุณออน เพื่อพิสูจน์ว่าวิไม่เคยอยากได้อะไรเลยไม่เคยเรียกร้องอะไรจากคุณเลย นะคะ คุณต้องเชื่อวินะคะ
ออน
คุณกลับมาแล้ว ท่าน ให้โอกาสฉันอีกครั้งได้ไหม กลับมารักฉันเหมือนเดิมได้ไหม ฉันสัญญา ฉันจะเริ่มต้นใหม่
ผมไม่ได้รักคุณแล้ว
อะไรนะ
ผมตัดสินใจแล้ว และผม ต้องการจะหย่ากับคุณ
นี่คุณเลือกมัน คุณเชื่อที่มันบอกเหรอ ว่ามันไม่ได้วางแผนทั้งหมดนั่น เพื่อจะมาแก้แค้นฉันน่ะ
ผมเชื่อทุกอย่าง ที่คนที่ผมรักพูด วิเขาเลือกเกิดไม่ได้คุณเข้าใจไหม และเขาก็พยายามทำดีที่สุดแล้วอ่ะแต่คุณมีแต่อคติ คุณไม่ให้โอกาสอะไรเขาเลยอ่ะ
คุณหยุดพูดเดี๋ยวนี้นะ
ผมไม่หยุด ยิ่งคุณพูดแบบนี้นะ มันทำให้ผมคิดได้เลยว่าผมคิดถูกแล้วที่จะออกไปจากชีวิตคุณ
คุณมันทุเรศ นี่กำลังพูดเหรอ ว่าเรื่องทั้งหมดที่ทำผิดเนี่ยมันเป็นเพราะฉัน มันไม่ใช่เพราะฉันมันเป็นเพราะคุณต่างหาก ไอ้ผู้ชายมากๆไอ้คนไม่รู้จักพอ
ไม่ใช่ผมไม่รู้จักพอแต่ผมขาด ผมถึงต้องออกไปหา กับคนที่เขายินดีจะให้ผมไง ในสิ่งที่คุณน่ะไม่เคยให้ผมเลย
ไอ้คนเห็นแก่ตัว อยากจะไปมากใช่ไหม งั้นก็ไปเลย แต่จำไว้นะ ไปแต่ตัว ฉันจะไม่อยากให้ ฝันเหรอ ว่าจะไปจดทะเบียนอยู่กินกับมัน ฉันจะอยู่คอยเป็นมารไปจนแกสองคนตายไปเลย
คุณไม่อยากใช่ไหมไม่อยากก็ไม่ต้องหย่า แต่ผมเนี่ยนะ จะไม่ไปแต่ตัว ผมจะเอาลูกของเราไปด้วย คุณอย่าลืม ว่าผมอ่ะเป็นคนที่อยากมีลูก และผมเองก็ดูแลเขามาตั้งแต่ต้น ดังนั้นตอนนี้ผมจะไปผมจะเอาพวกเขาไปด้วย
ฉันไม่ให้ รักลูกแต่ไม่รักฉันสินะ ฉันบอกแล้วไง ถ้าจะไป ไปแต่ตัว ฉันจะไม่ให้อะไรไปทั้งนั้น เพราะว่าฉัน จะไม่ยอมทนทรมานแล้วก็เจ็บปวดอยู่คนเดียว ออกไป
คุณออน เกิดอะไรขึ้นคะ
นม ไปล็อกประตูห้องลูกเอาไว้ อย่าให้ไอ้นี่มันเอาลูกของฉันไป
พ่อครับ แม่ครับ
มานี่ อันนี้ลูก มานี่ไปอยู่กับแม่
ค่อยค่ะ
ไปอยู่กับแม่ อย่าไปกับมันนะลูกอยู่กับแม่นะ
เนียน เอาลูกขึ้นห้องไปก่อนออน เรื่องนี้เราควรคุยกันแค่สองคนไม่ควรให้ลูกได้ยิน
ให้ลูกมันอยู่นั่นแหละ มันจะได้รู้ ว่าผู้ชาย ที่ลูกมันเรียกว่าพ่อ มันเลวแค่ไหน ลูกมันจะได้รู้ ว่าลูกมันควรจะอยู่กับฉันไม่ใช่อยู่กับแก
ถ้าคุณคิดได้แค่นี้คุณก็ไม่สมควรเป็นแม่เหมือนกัน
แล้วแกล่ะไอ้ผู้ชายเล่นชู้ไอ้สารเลว
นี่เนียนเอาลูกไปเก็บก่อน
อย่ามายุ่งกับลูกของฉันนะ
คุณออนคะ
ฉันบอกว่าอย่ายุ่งไง
ผมขอเถอะค่ะปล่อยลูกเถอะนะคะ อย่าให้เด็กเห็นพ่อแม่ทะเลาะกันเลยนะคะสงสารลูกเถอะ
แล้วไม่มีใครสงสารฉันบ้างหรอ ฉันเสียผัวไปคนนึงแล้วอะ จะเอาลูกฉันไปอีกอะ ทำไมฉันเหลืออะไรเลยหรือไง ถ้าคนอย่างแก มันอยากจะได้ลูกไปมากนักแล้วก็ แกข้ามศพฉันไปก่อน
คุณทาน ทำไมใจร้ายใจดำอย่างนี้คะ คุณสองคนรักกันมากแค่ไหน ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา ลืมไปแล้วเหรอคะ
ผมขอโทษ แต่มันถึงเวลาแล้วจริงๆอ่ะ
คุณแน่ใจเหรอคะ ว่าผู้หญิงคนนั้นรักคุณจริงๆ
เขาจะรักจริงหรือไม่จริง ผมก็อยู่กับเขาไม่ได้แล้ว เฮ้ยนี่คุณลูกมาอยู่นี่มานี่ จะตะโกนถึง
พ่อหนูจะอยู่กับแม่
ไฟมันเผาใจ ไฟมันลุกลาม
เราไปกัน
ไฟ รักกลายเป็นไฟแค้นเผาไปทั้งใจ
แล้วพี่จะมารับนะ
หมดไม่เหลือใจ ไฟมันเผาทำลายความรักที่เคยมีนั้นต้องพังทลาย สุดท้ายก็คือตัวฉันที่ไม่เหลือใคร เมื่อไฟมันสิ้นเชื้อ ก็ไม่เหลืออะไร
หนูจะทำให้มันไม่เหลืออะไรเลย มันต้องอยู่อย่างตายทั้งเป็น แม่คอยดูแล้วกันนะ